ไม่จริงอะ เป็นไปไม่ได้ นี่เราต้องถูกหลอกแน่ๆทะเบียนสมรสนี่ต้องไม่ใช่ของจริง
จริงครับ เพราะว่าผมไม่เป็นพยานในการจดทะเบียนสมรส
มันหลอกเอาอะไรของตะวัดไปอีก วีไปทวงคืนมาให้หมดเลยนะเพราะป้าจะไม่ยอมให้มันไปหลอกเอาสมบัติของตะวัดไปฟรีๆหรอก
ผมคงทวงคืนให้คุณป้าไม่ได้หรอกครับ เพราะคุณอรณีมีสิทธิ์ในทรัพย์สมบัติทุกอย่างของภาวัต ในฐานะ ภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมาย
อะไรนะ
ขอโทษครับคุณลุง นี่คือใบทะเบียนสมรสครับ
ไม่จริงอะ เป็นไปไม่ได้ นี่เราต้องถูกหลอกแน่ๆทะเบียนสมรสนี่ต้องไม่ใช่ของจริง
จริงครับ เพราะว่าผมไม่เป็นพยานในการจดทะเบียนสมรส
ทำไมอะวี วีก็รู้ว่าป้าเกลียดมันไปเป็นพยานให้มันนี่เท่ากับหักหลังนะ เสียแรงที่ป้าไว้ใจให้เป็นทนายของครอบครัวทำแบบนี้ได้ยังไง ทำแบบนี้ได้ยังไงวีบอกป้ามาสิว่าทำแบบนี้ได้ยังไงทำทำไมฮะ
นี่พอแล้วคุณอ่ะ
นี่ทำไมเห็นกับความซื่อสัตย์ของพ่อเรานะ ป้าจะไล่เราเอาเดี๋ยวนี้
แล้วคุณป้าคิดว่าผมไม่อยากจะออกเหรอครับ
วี
วี เดี๋ยวก่อนวี นี่แหละเรื่องสำคัญที่เราจะบอกพี่
ใช่ครับ เพราะก่อนที่คุณลุงจะจัดสรรมรดก และจัดการสมบัติของภาวัต คุณลุงน่าจะได้รู้ความจริงในข้อนี้ คุณอรณีและภาวัตจดทะเบียนกันก่อนที่จะเดินทางไปอเมริกา เพราะฉะนั้น ทรัพย์สมบัติใดๆอันพึงเกิดหลังจากนั้น ถือเป็นสินสมรส และไม่ว่าอะไรก็ตามที่อยู่ในชื่อของภาวัตตอนนี้ คุณอรณีมีสิทธิ์ถือครอง ในฐานะ ภรรยา
ไม่ได้ ป้าไม่ยอม ตะวันมีสมบัติตั้งมากมายจะไปยกให้มันได้ยังไงกันเราเป็นทนายอะทำยังไงก็ได้เอาคืนมาให้หมด
ในฐานะที่ผมเป็นเพื่อนของภาวัต ผมคงจะทำแบบนั้นกับภรรยาของเพื่อนผมไม่ได้หรอกครับ ก่อนไปอเมริกา ภาวัตฝากให้ผมดูแลคุณอรณีอย่างดีที่สุด และผมก็จะรักษาสัญญาจนชั่วชีวิต ถ้ามีใครถ่ายโอนทรัพย์สินของภาวัตโดยไม่ถูกต้อง ผมคงต้องดำเนินคดีตามกฎหมายทันที
นี่ เรากล้าเหรอ
ถ้าเป็นเมื่อก่อน ผมคงไม่กล้าหรอกครับพี่ แต่หลังจากที่ผมได้เห็นสิ่งที่พี่ภูทำกับเพื่อนของผม ยิ่งกว่านี้ผมก็กล้า
นี่วีหยุดสักทีได้ไหมฮะ เลิกทะเลาะไร้สาระสักที
แต่เรื่องสมบัติของตวัดเนี่ยไม่ใช่เรื่องไร้สาระนะคุณ
ขอถามสักหน่อยเลย ถ้าหากว่าผู้หญิงคนนั้นได้สมบัติของทวัชไป มันจะทำให้เรายากจนลำบากจนทั้งไม่มีกินหรือเปล่า ฉันขอยืนยันว่า จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงพินัยกรรมไม่มีการจัดสรรมรดกไม่มีการเปลี่ยนแปลงทรัพย์สมบัติทั้งหมด ทุกอย่างจะเป็นเหมือนเดิม
แต่ถ้าคุณไม่เปลี่ยนพินัยกรรม สมบัติของตวัดก็ต้องตกไปเป็นของนางแม่ไม้นั่น
ถ้ามันต้องเป็นของเขามันก็ต้องเป็นของเขา เรายังเหลืออีกเยอะนะ
ก็คนอย่างฉันรักใครไม่เป็น ไม่ต้องมาเห็นหรอกน้ำตา ให้มันตายไปช้าๆกับหัวใจเดียวดายไม่ต้องมารู้ฉันเป็นอย่างไร แค่ปล่อยให้ใจฉันมันละลายทรมาน